สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม คลิปนี้ก็ ขึ้นของเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็คือ รอออกนะครับ คนงานเกือบบ่รอดครับบ่ไหวแล้ววันมา ปลายทางก็น่าจะเป็นแหลมฉบัง หรือเปล่า นะครับ เสาซื้อแล้วเนี่ย เป็นเสาซื้อแล้วมั้ย
โอ้มีผู้ใดเอาแผ่นคาดป่ะ
เห็นคาด
แผ่นคาดสามหกไปเอามาแล้ว
เห็นคาดอีสูเตี๋ยของไม่เตี๋ย
มันของเขาซื้อเครื่องออกมาบัดที่นี่เขาดี แบบของเขาลืมเขาเปลี่ยนแผ่นคาดใหม่เลยนะเขาบอกไปน้ำ
อืม
เลยหัวดีเบตมาสองสามมิลน่ะ
โอ้
ยิ้มเหรอ
<laughs> สิไปอันกรุงเทพนะ สิไปนานะ ขันยังยันเอายุ่นแล้ว นี่ครับขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชม ขึ้นของแล้วมาดูกันครับว่าทำไมถึงว่า คนงานแทบสิบ่ไหว <laughs> นะครับข้าเจ้ากับเมียเพิ่นเนาะ ของผมก็พ่วงที่เท่าไหร่เจ็ดแปดนะครับเป็นแป้งห้าสิบโลนะครับ ดูลักษณะแป้งนะครับ เอียงขวาไปนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรของพี่เดชก็ขึ้นเรียบร้อยไปแต่เป็นจัมโบ้นะครับ ปลายทางของพี่เดชก็ สหไทยนะครับ ส่วนของผมน่าจะเป็น แหลมฉบังนะครับ ตัวข้างบนที่ว่าเป็นนูนๆขึ้นนะครับ จะเป็นตัวเศษมันนะครับ ถ้าใส่หกร้อยสี่สิบนะครับเศษข้างบนก็จะสิบถุงนะครับ ก็คือยี่สิบสองขา นะครับ ยี่สิบสองขาขาแรกหกขาที่สองเจ็ดขาสามแปดขาที่เก้า เอ้ยขาที่สี่เก้า ขาที่ห้าสิบ หกเจ็ดแปดเก้าสิบขาที่ห้าสิบแล้วก็ยาวเลยครับทั้งหมดยี่สิบสองขา ก็จะเศษข้างบนสิบลูกนะครับ แต่ของผมใส่หกร้อยสามสิบห้าก็เศษข้างบนห้าลูกนะครับ มันก็เลยเอาเน้นไว้หลังไว้ก่อนนะครับ ใส่เสมอหนักท้ายนิดๆจะเป็นการดีนะครับ จะวิ่งแบบ อ่า สบายๆนิดนึงนะครับนี่ดูลักษณะแป้งก็จะ ล้มไปทางขวานิดนึงนะครับท่านผู้ชม คนงานเพิ่นกับบ่ไหวแล้วครับมือวานนี่เพิ่นกับลาคือกัน นะครับเห็นใจกันอยู่ครับบ่ว่ากันนะครับ นี่ครับก็เราก็ ลัดเอาเหรอครับแต่ถ้ามันมากเกินไปเราก็ใช้รถดันเอานะครับ นี่ครับตึงเปี้ยเรียบร้อยหมดทุกเส้นนะครับ ส่วนตอนนี้ผมก็รอ อ่าตั๋วอยู่นะครับรู้สึกว่า เจ๊แกจะไปทางไหนไม่รู้นะครับ น่าจะอยู่แถวนั้นแหละไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ <laughs> บ่อุกเอาบ่แห้งแล้ว <laughs> ฮ้อนด้วย นี่ <laughs> รับใครว่าขายเลย อืมก็ดีเด้อ ไหนจะพาไปชมรถพี่เดชครับ ตัวนี้จะเป็น เบอร์สิบสองนะครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นรถเท่าแก่ครับ เบอร์สิบสองคันนี้ก็ ทางไปปูนราชสีห์นะครับก็ไปลง ไปลงก็ได้เปลี่ยนหัวใหม่นะครับเนี่ย เปลี่ยนเปลี่ยนหัวใหม่ครับอ่าพี่เขตนะครับเป็นคนขับลง แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนหัวใหม่เปลี่ยนคนขับใหม่ด้วย <laughs> นะครับฟิล์มดำ นี่ครับ ก็จะรู้สึกว่าใหม่ๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมใหม่เลยแหละหัวใหม่ นะครับยกหัวใหม่ใส่ หมวกข้างบนจะไม่มีคำว่า เอ็น จี วี นะครับ หางเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นการ์ด เอ็น จี วี นะครับ แตกแล้วข้างแตกแล้ว นะครับ ไปหน้างานดูก็ธรรมดาครับ รถเบอร์สิบสองนี่สมบูรณ์สมบัติจริงๆครับดูผ้าใบครับ <laughs> ถามว่าไปอย่างนี้ได้ไหมนะครับ ไปได้ครับกันฝนว่าตกอ่ะ แต่ถ้าฝนตกล่ะ นะครับไม่ได้นะครับพี่เดชต้องไปปะ พอดีโทรนัดช่างให้แล้วนะครับ โทรนัดช่างให้ช่างอยู่บ้านไผ่ครับ เดี๋ยวพี่แกออกจากนี่ไปก็จะไปปะ นะครับอย่าปล่อยไปนะพี่มันอันตราย นะครับเกิดเราจังหวะเรานอนหลับนะครับ ฝนตกลงมานี่ เสร็จเลยนะครับแล้วเลย ครับนี่ ตัวนี้จะเป็นยางอ่า ไม่เอามันยางนะผมลืมเบิ้งของเรา โอ้เราจอดนั่นนี่สิหรอก ตัวนี้จะเป็นยางตัวนี้จะเป็นเรเดียนนะครับตัวนี้จะเป็นผ้าใบ นะครับยางไม่เหมือนกัน รู้สึกว่าเถ้าแก่จะเปลี่ยน แม่นบ่ล่ะ เถ้าแก่จะเปลี่ยนเป็นเรเดียนหมดแล้วนะครับเริ่มทยอยเปลี่ยนออกแล้วคู่หนึ่ง คู่นี้คู่นี้นะครับ ก็เริ่มจะทยอยเปลี่ยนออกเพราะว่า ผมว่าแบบนี้มันดีกว่านะเพราะว่ารถเขาเรียน ฮ้อนๆนะ แบบผ้าใบก็ดีกันครับประหยัดดี โอ้การเดียอะไรแล้ววะ ตอนนี้เป็นหม้อต้มเดิม แต่งจากของผมนะครับฝั่งนี้ก็จะขึ้นของเรียบร้อยนะครับ นี่ รอลงของวันจันทร์ครับก็ ข้าเจ้ากับพากันเมียบ้านครับ นี่ครับรถพี่ไก่ รถพี่ไก่นะครับชัยเลิศ สมบัติทีมมาแล้วครับกำลังจะล่องสตาร์ทเครื่องแล้ว เมื่อกี้เพิ่งจะเห็นต่อหางนะครับ ส่วนของผมก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่บอกว่าแหลม เอ้ยไอ้ลืมเบิ่งอันในตัวว่าเขาไปลงใส่วะ
เดี๋ยวเอาถึงเรียน
เออแหลมฉบังบ่ ไอ้ลืมเบิ่งว่ะ เฮ็ดหยังอ่ะ อาบน้ำไหม
อาบแล้ว เหงื่อแตกหรอ
ไปอาบไหมไปอาบไหม ผู้ใดบอกขึ้นไปยังมาลงมาเห็ดทั้งหลังเนี่ย
โอ้ยบอกอันนี้มาดูคือ
นี่ครับฝั่งทางนี้ ท่าเรือสหไทยนะครับอยู่ที่แหลมฉบังนะครับไม่บ่แม่นบ่แม่นสหไทยกรุงเทพนะครับ <laughs> สหไทยแหลมนะครับ ผมยังไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ย สหไทยแหลมนะครับเห็น พวกเมื่อวานขึ้นนะครับเมื่อวานขึ้นไปเห็นเขาเจ้าบอกว่าไปแหลมมาสั่น ไปแหลมท่าเรือสหไทยแหลมนะครับผมก็บ่รู้กันหรอก ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ได้ยังกันนะ ได้ยัง <laughs>
ตื่นไปมันผู้ใดเต็มห้องไม่รู้ครับ
เดี๋ยว
อ้าวเนี่ย น้อยเห็นอาทิตย์น้อยไหมเห็นโมไป
โอ้ยอย่ามากวนหัวมาสิตกแม่กูสิฟาดด้วยวะเนี่ย ไอ้นั่นเลยอ่ะ
เอาให้น้องคิวใส่ชุดนอนใจเย็นยัง
ไม่ถึงเรากันนอนแล้วเหรอ
เฮ้ยใส่ทะเบียนโพส นะครับ คนก็จะดูเงียบๆหน่อยเพราะว่าเขาเจ้าไปเรียกตั้งนะครับ อ่าพวกพี่ไก่ก็ลืมบอกพวกพี่ไก่ก็ไปเรียกตั้งนั่นแหละครับ มัน เลยเป็นเงียบๆอย่างนี้แหละครับปกตินี่ รถรถรอขึ้นก็ยังเหลืออีกหลายคันนะครับ คนงานเขาเจ้าเพิ่นบ่ไหวแล้วครับเพิ่นกะ สายละสามคนนะพี่น้องเอาขึ้นเบื้องเวียงสายละสามคนน่ะวิ่งเด้ อันว่าสายละสามคนน่ะ จัมโบ้ก็ขึ้นอ่าสองคน นะครับคันเดียวโฟล์คลิฟต์คันหนึ่ง อีกคนหนึ่งก็ไปคล้องหูให้ นะครับโฟล์คลิฟต์ก็ได้หลายไอ้ขึ้นได้หลายคัน นะครับเพิ่นก็มีกัน นะครับ เขาบ่ได้เฮ็ดเองเขาบ่รู้ดอก <laughs> นะครับแม่นว่าขึ้นบ่ได้กับบ่เป็นหยังนะครับของผมขึ้นมื้ออื่นลงวันจันทร์ก็ได้ครับบ่เป็นหยัง แป้งด่วนนะครับนี่ลงวันอาทิตย์เลย เจ๋ววะ แต่ว่าจะได้ลงหรือไม่ได้ลงนั้นเดี๋ยวรอติดตามกัน ในคลิปต่อไป นะครับ
อยู่ในหานะฮะ เอาหาเอา
เออให้ไปรถเดี๋ยวไอ้เทียนไปอัน ยกเอาดอก มึงบักน้อยๆพุ่น หัวรถโยกเยกโยกเยกพุ่น พุ่นอ่ะอันมาฟังพี่แล้ว เฮ้ยตกนี่ลูก ครับผม
ทำไมหนูใช้
ฮะ
ทำไมหนูใช้หนูเจียว
ขมิ้นอะไรลูก
ทำไม ทำไมหนูเจียวไปใช้
อ๋อเครื่อง เครื่องบินหนูคิวไฟสาย
โอ้ ทำไม บาย
ไม่ใช่เสียแล้วเหรอลูกหายแล้วมั้ง นั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเดี๋ยวเป้าให้ แต่ห้ามลงดินดิ เอา นั่งอยู่นี่แหละ ใส่สูทนอนตะเวนไปเนี่ย ไม่อาบน้ำไม่แท้สูตรโคราชอ่ะ ฉันนอนลาง อื่นดิเดี๋ยวของกับบอกอาบเมื่อกี้งั้นมาผู้เดียว <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยบอกว่าอย่าลงไง เอาห้างบินอ่ะ นี่ครับ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยลูก สวัสดีก่อนสวัสดีกล้องก่อนเนี่ย สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับมาเกียร์ขี้ดังให้กูอีก สวัสดีครับก่อนเดี๋ยวจะเอาให้สวัสดีครับก่อนเดี๋ยวจะเอาให้ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ โอ้ยเห็นยากเมียนเถอะ เออ ญาติ เรื่องซ้อมมึงของเรียนลูกคนละ นะครับผมคลิปนี้ก็อ่า ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวจังหวะออกไปเดี๋ยวทำคลิปอ่าเดี๋ยวไปคุยกันบนถนนอีกรอบหนึ่ง นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งน้ำนะเด้อพี่น้องนะครับ <laughs> คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย